วันนี้
ก็
เดี๋ยวเราจะปลอมอ่า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็
วันนี้เราจะปลอมตัว
ปลอมตัว
ปลอมตัวว่าน่าจะจำอาร์มได้ปะวะอะไรเออปลอมตัวเป็นวัยรุ่นดูไบนะ
ใช่แล้วจะ ได้ครับได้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 
แล้วเดี๋ยวไปหาป้ายยากันนะ
ครับผม
รับบทโหดเพิ่งพูดโหดๆเลยนะวันนี้ผมมาหาอาร์มครับ
ครับผม
เออโอเคนะ
เออ
เดี๋ยวเราแต่งตัวก่อน
ครับ
อันนี้ไหนเขาดูข้างเข้านะ
เออ
โอเคเข้ามาละหนวดมาหน่อยเดี๋ยวนี่ตั้งแต่งเพิ่มเติมโอเค
ครับผม
และนี่ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว วัยรุ่นดูไบใบอะไร
ใบกระท่อม
ไม่ต้อง
อ๋อ
ดูไบ
ใบสีเขียวไง
เพิ่งบินมา เพิ่งบินมาจากดูไบ
ใช่แล้ว
หนวดเขาไม่ได้โกนเลยเดี๋ยว
ไม่ ผมมาจากอินเดียนะครับ
เอาอินเดียไง
อินเดีย
เขาจะไปหาป้ายย่าเขาบอกรู้จักป้ายย่าเออ
ใช่แล้วเลยจำผมได้ไหม
ก็จำไม่ได้แน่นอน
ต้องลองดู
จำไม่ได้
ต้องลองดู
ดูว่า
ต้องลองดูอ่ะ
ป้ายย่าจำได้ไหม
ต้องลองดูอ่ะ
เฮ้
เอ้
นะเออเออเออไปได้แล้ว
ยต้องลองดูอ่ะเอ้ ยเออ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาอาร์มไปหาป้ายย่านะ
เออ เออ
โอเค
เอ้ย
ไป
ไป
หาป้ายย่าเดี๋ยวถามถามจะเห็นนะรู้จักเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวไปอาร์มถามจะเห็นได้ว่ารู้จักเราเปล่า
ว่า
อีเดียคนนอก
เจ้าชายนี่จะจะเห็นรู้จักเจ้าชายวังประดุกไหม
ไม่ใช่ปลาดุก
รู้จักปะ
ไม่ใช่ปลาดุกเอากิน
รู้จักเปล่า
ฮะ
รู้จักไหม
รู้จัก
เขาคือใคร
รู้จัก
ไม่ใช่ปลาดุกมึงเป็นใครอะ
มึงเป็นใครวะ
อ่ะผมมาหาอาร์มเนี่ย
เอออาร์มอยู่ไหม
รู้จักไหม
มึงกินยาอย่างเขาบอกว่ามึงเป็นเจ้าชายปลาดุกมึงจะมาหาอ๋อมึงเป็นบ้าไง
ไม่
เฮ้ย
ผมมาจากอินเดีย
มึงเขียนได้ไหมมึงเขียนเอง
ผมมาจากอินเดียนะ
เฮ้ย
เขียนอินเดีย
เออ คนอินเดีย
เออ
อืมมึงเที่ยวเมีย
ผมมาหาอาร์มเนี่ย รู้จักเหรอ
เออรู้จักอาร์มไหม
ละเอียด
ฮะ
เขามาหาอาร์ม
ละเอียด
อาร์ม
อามรู้
เออ
รู้จักไหม
ว่ามึงอะไรชื่ออาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำไม
ผมมาจากอินเดีย
มาจากอินเดียเนี่ย
ผมเป็นพี่น้องฝาแฝดของอาร์ม
แล้วมึงมึงรู้จักปลาดุกได้ไงปลาดุกปลาดุกปลาดุกอยู่บ้านบ้าน
เขา เขาเป็นเจ้าชายวังประดุก
เจ้าชายปลาดุก
อืม
มึงมึงมาเขาจะแล้วแล้วอามมันเป็นปลาดุกหรือเป็นอะไร
เป็นปลาช่อน
เขาเป็น เขาเป็นเจ้าของ
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่เจอปลาดุกมึงจะหาปลาช่อน
เออ
แล้วมึงมึงได้ประคองไหมไปประคอง
อะไร เออ
จำเขาได้ไหม
จำได้ไหม
ก็มึงนั่นแหละไปทำตัวสวยเมื่อวานนี่
ใครอะ
ผมเป็นฝาแฝด
อืม
อะไร
ฟ้าแฝด
พาเขาไปหาป้าย่าหน่อยป้าย่าอยู่ไหน
ผมเป็นฝาแฝดนะ
ได้ยังไง
พาเขาไปหาหน่อยสิ
ไป
ไปไปไปพาเขาไปหา
นี่
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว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 
ก็ไม่รู้
ฮะ
เนี่ยไม่แยกแอม
เออไปพาเขาไปหาป้าย่าหน่อย
ไหนป้ายอยู่ไหน
มึงเดินไปโน้นมึงไม่ต้องมาดูกล้อง
เขาฟังเขาเขาฟังไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ได้
เออเออเออ
เอาปลาดุกอะไรฟังเสียงไม่รู้เรื่อง
เขาเป็นเจ้าของบ่อปลาดุก
ผมไม่ปลาช่อนนะ
กูจะกินหัวปลาช่อน
เออ ไหนพาไปหาป้าย่าหน่อยป้าย่าไหนเขามาหาป้าย่าเนี่ย
เออ ซ้าย
พูดพูดดีๆพูดไทยเขาไม่ค่อย
ครับเมื่อกี้เขาอยู่เหรอ
มางี้มางี้เลย
เออกล้องอย่าบังนะครับไปหัวหัวปลาดุกตรงไปเลย
เออโอเคโอเค
อยู่ไหนอะ
โอเค
ไปตรงอย่ามองหน้าหัวปลาดุกอย่างมึงเลยตรงไปไปตรงไป
ไปทางไหนบอกด้วย
หัวปลาดุกแล้วแล้วมึงตรงคำถามแล้วมึงจะเข้าไปรักของนั่นนะ
ไม่อ๋ออย่าไปรักของเขานะเขาบอกอะ
อืม
อยู่ไหน อยู่ไหนบอกเลย
ดังๆอยู่นะ
อยู่ไหนอะ
อยู่นะ
อยู่ไหน
ลุงยาย่าอยู่ไหมไม่อยู่
ฮะ
ฮะ
ไม่อยู่
เขาบอกให้เข้าไปข้างในเลย
เหรอ
ไม่อยู่เขาไม่ให้เข้า
เออ เขาให้เข้าเนี่ย
มันเหมือนลักปลาเคาะปลาดู
เออ เข้าไปเลย
เออเข้าไป
ไหนคุณดูสิ
ไม่อยู่ อยู่ไหม
อยู่
อยู่ เอ๊ะพาเขามาจากอินเดียเขามาหา
โอ้ยเด็กบ้าเอ้ย
เขามาหาเขามาจากอินเดีย
เนี่ยนะ
เขามาจากอินเดียเนี่ย
โอ้ย
เขามาหาป้าเขาบอกรู้จักป้า ดูดูผ่าน YouTube ไง
เออ
ป้าย่าดังประเทศอินเดีย
เออแล้วคุณ
อืม
คุณมายังไงเนี่ย
อืม
เออแล้วพูดภาษาไทยได้ไหมเนี่ย
ไทยไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ได้ไหม
ตัวตัวตัวเจ้าไป
อืม
อืม
อ่าคุณแปลหน่อยสิ
เขาบอกว่าทำอะไร
อืม
ทำอะไรอยู่
อ่ะกับทำงานได้ใช่ไหม
อ๋อซักผ้า
ซักผ้าอยู่
สัก สัก
อืม
ซักผ้าไอ้เป็นเลยเนี่ย
สักปะ
อืมเออเออ
ซักผ้า
โอ้
อืม
อ่า
ซักผ้า เออเออ
สักปะ
ซาโตโรโมเกตาเต
อืม
อ๋อสักปะ
อ่าเดี๋ยว
อืม
เออ
เขาถามว่ากินข้าวยัง
เห็น ฮะ
อืม
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง อ๋อกูไม่กูแปลไม่ใช่เหรอ
เออเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พูดเองนะเนี่ย
เซเซมากุเตะ
เจ้าปกตินะ
ฮะเออ
เซมากุเตะ
เดี๋ยวกูเตะนะ
สมมติ
เออเออเซ
เออเดี๋ยวเขาจะเตะมา
อ๋อ
มากุเตะ
เตะมึงนะ
เนี่ยเออ
เออเออ
อืม เนี่ย
เอาแปลสิแปลให้เขาฟังหน่อย
เขาเขา
เออเออ
เซมากุเตะ
ถามว่าเดินทางมาไกลกำลังจะมาหาที่ป้ายย่าเลย
อ๋อสมมติเออเดี๋ยวว่าเออ
อืมอืม
เออ
เออก็ว่ากัน
อืมก็บอกไม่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 เขาไปว่าเขาตอแหลได้ไง
เอาไปก็กันเลยนะ
ไม่ใช่
เออ
ไปพูดงั้นบ้าไงเขานอนอยู่
อ่า
เออ
โอ
ถามเขากินข้าวยัง
้ย
อืม
เอาไปดูกันปะ
อืมเอาแล้วก็วะ
ยังไม่แดก
อ๋อ
อืมเมื่อกี้อะไรนะน้ำแดงไม่มี
เหรอ
อืม
ไอ้ก็cái ก็ไปเออผมอยากให้เออ
โอ้ ย
อืมเขาถามว่าที่ร้านมีขนมกรอบแกรบขายไหม
ฮะ
ตบแก็บ
อืม
นี่
อืม
เอ๊ะ
นี่ตบแก็บ
นี่เขาถามอะไรถามเขาว่าข้างบนหลังคาเลี้ยงสัตว์อะไรไว้ปะ
อ๋อข้างบน
อ่ะ
จระเข้
ไงเคบนหลังคา
เลี้ยงจระเข้บนหลังคา
อืมอืม
อ่ะ
มีอะไรจะบอกเขาไหมบอกเขาหน่อย
เออ มีจระเข้อืมมีปัญหาอะไร
อ๋อ
ไม่จะมันจะมาถามอะไรเขาไหมเรามาไกล
ไหม
อ่ะอ่ะ
ว่าไง
นั่งได้นะนั่ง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 ข้างบนดิ
อืมยังล่างดิ
เออโอเค
พอดีวะ
อืม
ผมนั้นมาจากอินเดีย
อืม
ผมมาหาคุณ
ยังไงแน่เมื่อกี้ไม่ได้บอกอินเดียเมื่อกี้ว่าอะไรนะนี่มาอินเดียแล้วเหรอ
ผม โอ้
ดูไบ
ฮะ
ดูไบ
เออ
เออพอดีว่า
อืม
ผมนั้น
นั้น
มาหาน้องอาร์ม
มาหาน้องอาร์ม
อ๋อน้องอาร์ม
ผมเป็น ผมเป็น FC
เฮ้ย
ผมเป็น FC เขา
มาว่ามาไอมาหาไอ้สุกรน่ะเหรอ
เออ สุภกรไม่ใช่เหรอ
สุกร
สุกรเหรอ
มันชื่อสุกร
อืม
สุกร
ที่จริงอ่ะใช่ชื่อสุกร
สุกร
สุกรเหรอ
อืมมาหาสุกรทำไมคะ
สุดก่อน
คุณมาหาสุกรทำไม
อืม
ใครอะ
อืมก็นี่ไง คนที่ชื่อชื่ออาร์มเนี่ยชื่อสุกรชื่อจริงเขาอะ
อ๋อ
เคยเห็นหน้าเขาหรือยังเห็นยูทูบไม่ใช่เหรอ
เห็นแล้ว
อืม ดู YouTube อยู่ใช่ไหมดู
ใช่
YouTube อยู่ไหม
เออดูดูดูอยู่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
โอ้มันขี้เหร่มากเลยคนเนี้ย
อืม
เหรอ
มันตามขี้เหร่
นี่โซอ่ะ
ผม ผม FC เขานะ
ฮะ
อืม FC FC
ผม FC เขา
CF เหรอเป็น CF
เดี๋ยวนี่เรามาทั้งทีขอถ่ายรูปคู่กับป้าย่าหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปผ่านกล้องเลยอ่ะ
เออเออ เออใช่ผมก็เป็น FC ป้าเหมือน
อ่ะอ่ะถ่ายรูปคู่หน่อย
อ๋อ
กัน
อ่าอ่าแต่ว่าอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เออ
ถ่ายรูปขอขอ act หน่อย act หน่อย
ฮะ
act หน่อยมองกล้องครับมองกล้องครับปากเบี้ยวหน่อยทำปากเบี้ยวแลบลิ้นทำตาโตๆหน่อยแลบลิ้นแลบลิ้นอ่าอามอามกัดลิ้นป้าหน่อยเออเออท่านท่านท่านกัดลิ้นกัดลิ้นป้านะ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อเจริญพรนะ
ครับผม
บ้านเราไม่มีเนาะ
วะวะวาชีนะเอออันนี้
ครับ
บ้านเราไม่มีเจริญพร
อันนี้ อันนี้ธรรมเนียมของไทยไหว้ชีนะ
อืม
อ๋อ
ที่บ้านเราที่บ้านเราทักทายกันแบบไหน
ธรรมเนียมไทย มีไหม
ตบหน้าใช่ไหมประเพณีบ้านเราจะกลับแล้วก็ตบหน้า
แบบไหน
บายบาย
ไปไปได้เวลากินใบกระท่อมแล้ว
ครับผม เออ
ใช่ป่ะได้เจอแล้วนะได้
เป็น
ใช่ใช่แล้ว
เจอป้าย่าแล้วนะ โอเค
เออ
เออเดี๋ยวก็ไปล้าง
เป็นห้าเนี่ยเนี่ย
แล้วก็
หน้าเองนะ
ครับ
รู้ไหมไปล้างหน้าเอง
รู้แล้วครับ
นะ
เออเป็นไทยใช่ไหม
เพราะว่าลืมลืมว่าวันล้างไม่ออก
ก็ ให้เวลาไม่ออก
เออเออแปลเป็น
ทำไม่ออก
ก็ก็สำหรับคลิปนี้ก็
ไทยใช่ไหม อืม
เอากับเหมือนก็เอากดไลค์กดแชร์กูก็
เออเข้าใจเข้าใจ
ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันก็มันก็ไปเดี๋ยวติดตามมันก็ก็เอาเอา
เอออ๋อ
เออเออ
เอาเอาเดี๋ยวได้หน่อยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปให้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ได้แล้ว
อ่าแล้วก็
แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์ก็กดตาม
อ่าเออใครอยาก
แปลดิ
แล้วก็เอา
สนับสนุน
แปลดิแปล
มาไอ้กด
ใครอยากสนับสนุนก็กดสติ๊กเกอร์ซ้ายมือ
ติดตามอะ
ขวามือที่มี F นะ ก็กดเข้าไปย่า
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
โอเค
โอเคก็
เออ ก็
โอเค
นะ
ก็บายบาย
bye bye see you
โอเค
โอเค
โอเค.